ทายครับผม มื้อนี้บ่าวดินก็สิไอ้นี่ครับผม มาแนะนำการขยับมือ การสั่น ขยับมือ การกระแทกตอกนะครับ การกระแทกตอกสั่นหนูของเฮาเนี่ย เพราะว่ามีบางท่านบางคนเขาเจ้าอาจจะขยับมือบ่เป็นครับ เพราะว่าสิเคยชินกับไอ้นี่นะ สิเคยชินกับไอ้ตอกแข็ง สิเคยชินกับตอกแข็ง ไปจั่งใดเบิดเนาะ คือมิดอิมซิมเนาะ เอา เดี๋ยวรอข้าวครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันนะครับผม สวัสดีทักทาย มื้อนี้ก็สิเข้ามาไอ้นี่ครับ แนะนำการขยับมือ มื้อนี้ การขยับมือ การกระแทกตอกของไอ้สูตรเฮาเนี่ย หรือว่าของสูตรใดก็น่าจะขยับได้แบบเดียวกันนะ การขยับมือนะ พากันได้ออกล่าปะครับเนี่ย สวัสดีครับผม พากันได้ออกล่าปะเนี่ย มื้ออื่นเลือกตั้งบ่ได้ออกล่าเลย ว่าสิเอาตอกไปเทส บ่แม่นเอาไปเทส เอาไปสั่นเอาคลิป สิไปสั่นเอาคลิป เพราะว่ามันก็บ่มีคอนเทนต์เนาะ บ่มีคอนเทนต์ บ่มีไอ้นี่นะ แต่ว่าสำคัญเลย ไปขายของมาแล้วมันเมื่อย เมื่อย เมื่อย ก็เลยว่าคิดว่าสิมาอัดคลิปเกี่ยวกับการขยับมือ ขยับมือของเฮา ขยับมือของเฮาสิตั้งหลักแบบใดดี อุ๊ย ตั้งหลักแบบ สมมุติว่าการสั่นตอก การล่า การสั่นตอก ขยับให้มันถนัดเจ้าของก็จริงอยู่ครับ ถนัดเจ้าของก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าเว้าถึงว่าการกระแทกมือ การกระแทกมือของเฮาเนี่ย เบิ่งไอ้จังหวะผมเป็นหยัง มันคือจั่งไอ้แบบว่า มันสิเป็นสองจังหวะ นี่เห็นบ่ มือเฮานี่สิขยับสองเทื่อ นี่ สองเทื่อแล้วกระแทกลง เอาจั่งใดดีวะ มันเหลียวบ่ค่อยเห็น นี่เห็นบ่ นี่คือว่าจังหวะเคาะ นี่จังหวะเคาะ นี่คือว่าสิบอกกันแบบว่าแต่ FC บ่าวดินเลย นี่จังหวะเคาะ เพราะว่ามีหลายๆ ท่านครับผม ที่ว่าสิเคยชินกับไอ้ตอกแข็ง ตอกแข็งสิบ่สั่นคือตอกอ่อนครับ ตอกแข็งอะ ตอกแข็งเขาเจ้าสิสั่นแบบแชกๆๆๆๆ แบบยาวๆ นะ แชกๆๆ แบบให้เสียงมันละเอียดบ่ แต่ว่าของเฮามันนี่มีจังหวะเคาะเนาะ จังหวะเคาะนี่ เคาะนี่แบบว่าเคาะคือหยัง เคาะมันสิให้ข้อมือเรามันบ่เมื่อย แต่ว่าถ้าเราอยากได้เสียงที่แบบว่ามันแบบว่าคือจั่งผมสั่นน่ะ นี่เบิ่งจังหวะเคาะเด้อ นี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ข้อมือกระดกสองเทื่อครับ แล้วก็ตีลงเทื่อหนึ่ง เห็นบ่ นี่จังหวะเคาะครับผม เคาะให้มันแบบว่าเสียงแบบว่า คือจั่งในคลิปนะ เพราะว่าผมก็สั่นจั่งซี้นะ จักสิอธิบายจั่งใดเว้ย ก็เข้าใจอยู่ครับว่าให้พากันเอาตอกไปแล้วก็สิแบบว่าให้พากันหัดกันเองอะ แต่ผมบางทีผมลองสังเกตเบิ่ง การสั่นเขาเจ้ามันก็บ่ได้นะ การสั่นเขาเจ้ามันก็บ่ได้ บัดทีนี้ตอกแต่ละค่ายแต่ละสำนักมันก็สั่นบ่คือกันจักอันครับ จั่งตอกที่ว่าเขาเจ้าค่ายดังๆ นี่ เขาเจ้าสิแบบรัวๆๆๆๆ บางไอ้นี่เนาะ ค่ายไอ้นี่เนาะ ค่าย สิเอิ้นว่าจั่งใดดีอะ มันสิไปกระทบกระทั่งกันบ่เอา เอิ้นจั่งใดดีวะ ค่ายย้อมสี เขาเจ้าสิเล่นข้อลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลงอะเนาะ ลากขึ้นลากลง บัดทีนี้ไอ้จั่งค่ายหมู่ไอ้พวกเป็นพวกติว พวกไอ้นี่แข็งๆ พวกใบลาน พวกไอ้อิหยังแข็งๆ นี่ เขาเจ้าสิแบบ มันสิมีเสียงสั่นของมันเด้ มันบ่แม่นว่าบ่เข้าครับผม เข้าคือกัน แต่ว่ามันสิมีเสียงสั่นของมัน การสั่นของมันเนี่ยมันบ่คือกัน ตอกของผมคือว่ามันสิเน้นเคาะเนี่ย แต่ว่าจังหวะเคาะเนี่ยพี่น้องอาจจะบ่เข้าใจว่าจังหวะเคาะมันเป็นหยังคือได้เสียงแบบนั้น นี่เห็นบ่ มื้อนี้มาเฮ็ดบอกครับ เพราะว่าสังเกตหลายๆ ท่านอยู่ว่าส่งตอกไปให้ลาว ให้อ้ายลาวเฮ็ดให้เบิ่ง มันบ่ได้ครับ มันบ่ได้ ถ้าเราเคาะจังหวะแบบว่าแคก แคก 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 จั่งซั้นมันบ่ได้ จังหวะมือ นี่ คล้ายๆ กับมือผมมันสิกระดกสองเทื่อแล้วตบลงเทื่อหนึ่ง นี่นะ นี่นะ ให้ไปหัดเด้อพี่น้อง ให้ไปหัดครับ นี่ จังหวะไอ้เคาะตอกของผม นี่ เห็นบ่ คล้ายๆ กับว่ามันกระดกสองเทื่อแล้วมันตบลงเทื่อหนึ่ง นี่ มันสิได้เสียง นี่เห็นบ่ อันนี้ก็มัดได้สี่คู่ครับ แต่ว่าไอ้ใจอยากเอาไปอัดคลิป อยากเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ว่าไอ้ไปสั่นให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่าเจ้าของก็สิพาไปหาอย่างเดียวเลยก็บ่โอเคครับผม สำหรับผมก็คือว่าสั่นให้เบิ่งแล้วเอาความสบายใจว่าได้จ่อหัวมัน ได้ส่องมันก็ส่ำนั้นแหละครับผม เอาความสบายใจซื่อ แล้วมื้อนี้ก็สิมาแนะนำซื่อๆครับ เดี๋ยวผมเคยสั่นแต่ตอกแข็ง แม่นครับผม มันต้องหัดใหม่เด้อครับ คือว่าไอ้ตอกอ่อนกับตอกแข็งสั่นบ่คือกันเลยครับ ตอกอ่อนกับตอกแข็งนี่ มีอ้ายหลายๆ คนอยู่ที่ว่าเขาเจ้าบ่เข้าใจ เขาเจ้าสิแบบว่าเพิ่นเคยสั่นตอกแข็งนะ เคยสั่นตอกแข็ง บัดทีนี้เสียงมันบ่ได้จั่งเฮาที่ต้องการน่ะ นี่จั่งผมสั่นนะ สมมุติว่าเอานี่ อันนี้ตอกใหม่เลย ตอกใหม่มาได้สี่คู่ เดี๋ยวผมสิสั่นจั่งซี้ สมมุติว่าเข้าหมายไปแล้ว สั่นค่อยๆ บ่ นี่ เคาะค่อยๆ นี่ ขยี้ นี่ คืออย่างในคลิปแหละ เพราะว่าผมสิสั่นตอกจังหวะนี้ตลอด เพราะว่าผมรู้ว่าตอกผมมันสั่นไปแบบนี้ นี่เห็นบ่ ขยี้ค่อยๆ นี่ ขยี้ต่ำ สมมุติว่ามันบ่มีหยังแล้ว แม่นบ่ อยู่ใกล้ๆ เฮาอะ ขยี้กลาง ขยี้กลาง ขยี้กลางกับจังหวะเก่าครับผม เคาะ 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 นี่ ขยี้ เห็นบ่ ขยี้ ขยี้ เคาะ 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 พยายามนี่ครับ พยายามเฮ็ดเสียงตอกเฮาให้มันได้ตามสูตรมันน่ะ รับชมจากเตียงนอน <laughs> สวัสดีครับผม เข้ามาเล่นนำซื่อๆ ผมไปรอเลือกตั้งมื้ออื่น ที่แรกว่าสิออกไปนี่อยู่ ออกไปสั่นเอาคลิปให้เบิ่งอยู่ แต่ว่า <laughs> คิดว่าย้านเมื่อยนะ แล้วมื้อนี้ก็ของจะกลับมาเนี่ย 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ของจะกลับมาฮอดบ้าน ก็เลยคิดว่ามาไลฟ์สดเล่นนำพี่น้องดีกว่าจั่งซี้นะ มาไลฟ์สดเล่นขำๆ กันครับ คือว่าถามข่าวถามคราวกันซื่อๆ แล้วก็สิมาไอ้นี่ครับ แนะนำเรื่องการขยับมือของเฮาเนี่ย แนะนำเรื่องการขยับมือของเฮา เพราะว่าถ้าแม่นครับ <laughs> เดี๋ยว มื้อนี้สิมาแนะนำไอ้การขยับมือของเฮา นี่ เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิได้เสียงคือจั่งผมสั่นนะ เอาจั่งซี้ซะ ง่ายๆ เฮ็ดจั่งใดมันสิได้เสียงคือผมสั่น แล้วตอกผมนี่มันสิ ก็บอกอยู่ครับว่ามันสั่นบ่คือกัน ตอกทุกค่ายครับ สั่นบ่คือกัน อยากให้ได้อยู่ได้กินบ่อย่างเนี้ย อยากให้เก่งพร้อมแหละ อยากให้เก่งพร้อมว่า ถือว่าถ้าเฮาอ่านหมายขาดอะพี่น้อง ถ้าเฮาอ่านหมายขาดนี่ เฮาสิบ่เมื่อยเลยครับ หมายนี่เฮาขยับปุ๊บนี่ หนูเต้นใส่นี่ ผมสังเกตเบิ่งนะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปพ้อป่าอ้อยนะ ป่าหนึ่งนี่ บางป่า สมมุติว่าเฮาไปพ้อป่าแรก บ่มีหยังขยับใส่เลย อาการง่ายๆ ครับ อาการง่ายๆ ก็คือ ไอ้นี่ เขาไปเอาก่อนเฮาแล้ว ตอกเนี่ย เขาไปยองก่อนเฮาแล้ว แต่ว่าไอ้อาการที่สอง อาการที่สอง ถ้าว่าเฮาสั่นป่าใดปุ๊บแล้ว มันมีตัวขยับครับผม แล้วป่านั้นเฮาสิได้ยองมันแบบเต็มที่เลย เต็มเหนียงเลยจั่งซี้นะ สวัสดีครับผม ส่งมาไปตอกอะ เดี๋ยวเฮ็ดให้บ่ยากดอก เฮ็ดให้อยู่ ไปเฮ็ดเหี่ยกองไฟจั่งใดล่ะก๊อฟ <laughs> ไปเฮ็ดเหี่ยกองไฟ เงือดหลาย ตอกเฮาแฮ่งใบน้อยก็แฮ่งส่ำไอ้อิหยังก่อน แนวอ่อยน่ะ แล้วก็สิบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ไอ้เรื่องตอกผมเนี่ย มันตอกน้อยตอกอ่อนเนี่ย คือว่าใบแตกบ่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้ามันหักมันฉีกอะ มันเริ่มมีปัญหา ถ้ามันหักปุ๊บเนี่ย จากมันเสียงค่อยอยู่แล้วแม่นบ่ มันก็สิค่อยไป บัดทีนี้หักใบแรกบ่ส่ำใด หักใบสองเริ่มแล้ว เริ่มเสียงบ่ดีแล้ว เริ่มเสียงแบบล่องแหลงล่องแหลงแล้ว หักใบสามแฮ่งเสียงไปทางอื่นเลยบัดนี้ แม่ง ภาษาอังกฤษก็มาบัดนี้ <laughs> ผมอ่านบ่ออกหรอกครับผม ภาษาอังกฤษอะ ความรู้ ป.6 ครับอ้าย <laughs> ภาษาอังกฤษ I'm not speak English ครับผม แวะเข้ามาเล่นนำพี่น้องครับผม ไอ้นี่แนะนำสำหรับคนที่เคยถนัดตอกแข็ง การขยับมือครับ การเคาะของผม ขยับมือ นี่นะ นี่นะ คล้ายๆ กับว่ามันเงื้องสองเทื่อแล้วตบลงเทื่อหนึ่ง เงื้องสองเทื่อตบลงเทื่อหนึ่ง มันบ่คือกันครับผม มันบ่คือกัน นี่ การขยี้ การขยี้ ขยี้แบบใดก็ได้มั้ง น่าจะขยี้กันเป็นอยู่ดอก ขยับ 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 สำคัญนี่การขยับนี่ผมสังเกตหลายอ้ายอยู่ หลายอ้ายอยู่ เพราะว่าผมบอกว่าไอ้สั่นตอกเก่าเจ้าให้ผมเบิ่งแหน่ ว่าเจ้าสั่นแบบใด แล้วบัดทีนี้ก็พยายามสอน พยายามบอก เฮ็ดทุกวิถีทางครับผม เพื่อที่จะว่า มันก็บ่แม่นน้อยๆ บาทเนาะ ซื้อไปแล้ว แล้วมันบ่ได้ดังใจ ซื้อไปแล้วมันแบบว่ามันบ่คือจั่งบ่แพ้ประมาณนั้น มันก็บ่โอเคนะสำหรับผมนะ มันต้องเอาใจมาใส่ตอกว่าแบบว่ามันสั่นแบบใดมันค่อยได้เสียง คือจั่งบักถ่ายคลิปให้เฮาเบิ่งอะ มันสั่นเนี่ย นั่นล่ะ ความหมายของผมน่ะ แล้วตอกแต่ละค่าย แต่ละไอ้หม่องครับ พี่น้องได้จากหม่องใดมา พี่น้องก็ต้องไปศึกษาจากหม่องหั้น จากหม่องหั้นเลย ก็พยายามถามเพิ่นน่ะว่ามันสั่นจั่งใดน่ะ เพราะว่าสังเกตแล้วหลักๆ แล้วเป็นมือใหม่กันทั้งนั้นแหละครับผม มือใหม่ แล้วบัดนี้การอ่านหมาย อ่านการไอ้อาการหนูก็ทันได้พากันรู้อยู่จั่งซี้นะ ย้านว่าไอ้นี่ ย้านว่ามันผิดหวังกับการล่า ผมว่า มันผิดหวังกับการล่า แต่ว่าถ้าคนเฮามีใจอะ ถ้าคนเฮามีใจ เฮาสิศึกษาไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ บางทีครับผม บางทีน่ะ ผมมัดอ่อนเกินไปก็หาอิหยังมาฮัดเบิ่งก็ได้ครับผม ได้เสียงที่ว่ามันอิหยังก็ ที่ว่าหนูมีอาการมีขนคิงลุกที่สุดอะ สำหรับผมเด้อ สำหรับผมที่ว่าเอาตอกไปสั่นเนี่ย คือว่า ถ้าถามว่าเสียงตอกเกี่ยวบ่ ผมเว้ากล้าเว้าได้เลยครับว่าเกี่ยว เสียงที่ว่ามันไปกระแทกกับหูมันน่ะ ผมกล้าเว้าได้อยู่ว่าเกี่ยว เพราะว่าจั่งซี้ผมลองเฮ็ดมาทุกสูตรครับ ลองเฮ็ดมาทุกแบบ ติวล้วนก็เฮ็ด นู่นนี่นั่นก็เฮ็ด หรือว่าเฮ็ดอันใดก็เฮ็ด คือว่าเฮ็ดมาทุกแบบแหละครับ อาการใด ตอกแบบใดที่ว่าหนูสิมีอาการที่สุดน่ะ นั่นแหละผมศึกษามาแบบนั้น ศึกษามาแบบว่าให้มันแบบว่าเห็นผลไวที่สุดอะ เพราะว่าจั่งยุคแรกๆ ผมก็เคยเฮ็ดว่ามันสิขยับเข้ามา มันแบบว่า มันบ่สุดอะ เว้าง่ายๆ ซะ ก็คือจั่งที่ว่าเขาเจ้าคุยๆ กันอยู่นี่ หมายป่าอ้อยแถวบ้านผมเหมือนตลาดนัด อันนั้นเล่นยากครับ เล่นยากเลยนี่ แต่ว่าถ้าว่าตลาดนัดนี่ บ่ว่าหม่องใดครับผม ถ้าว่าคนเข้าคนออกอยู่ตลอดอะ ภายในคืนหนึ่งเนี่ย มันบ่แม่นมีแต่เฮาเด้ เฮาเข้าไปปุ๊บนี่ ผู้อื่นเข้าไปอีกเด้ยามคืน บัดนี้ผู้อื่นเข้าไปอีกยามคืน อีก สมมุติว่าตอกคนละเสียงเนาะ สวัสดีครับผม สมมุติว่าตอกคนละเสียง มันรู้ทุกเสียงแล้วจั่งซี้นะ บางเสียงอาจจะบ่เข้าครับ แต่ว่ามันสิไอ้นี่เด้ หนูมันเรียนรู้เด้ ที่ผมสังเกตนะ จั่งเว้าง่ายๆ ซะ ถ้าว่าหนูบ่มีอาการ หนูบ่เข้า หรือว่ามันอาจจะเข้ามาส่องเบิ่งคราวหนึ่งแล้วมันก็ออกไปจั่งซี้ บ่สงสัยอิหยังเลยนะ อันนั้นก็สั่นเอาอยู่เบิดคืน สั่นเอาอยู่เบิดคืน ผมบ่เห็นนำครับ จั่งผมนะ จั่งผม ผมสิสั่นเบิ่ง เช็คอาการปุ๊บ บ่มีอาการ ย้าย บ่มีอาการย้าย บ่มีอาการย้าย บ่น่าจะเกิน 10 นาทีครับ แต่ละจุด เพราะว่าถ้าเราไปฝังเลยน่ะ มันมีอาการก็จริงอยู่ครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีอาการอยู่ในป่าอ้อยนะ ถ้ามันบ่เต้น ถ้าเราบ่สั่นภายในตอนนั้น หรือว่านาทีนั้น มันบ่เต้นออกมา บ่ต้องไปตื้อครับ บ่ต้องไปตื้อ หรือว่ามีวิธีหนึ่งก็หมุนเข้าไปหามัน บางทีเสียงตอกเรามันบ่ฮอด จั่งผมเด้อ คือว่าต้องหมุนเข้าไปหามันให้มันได้ระยะใกล้ที่สุดอะ หมุนเข้าไปคักๆ แล้วแม่นบ่ ปิดไฟรอครับ มันสิฮ้องใส่เราเลย มันบ่หนีไปไสดอก หนูมันบ่ตื่นมักง่ายปานนั้นนะครับ สำหรับผมนะ <laughs> สำหรับผมที่ผมเรียนรู้มา มันบ่ตื่นมักง่ายปานนั้นดอก จั่งเขาเจ้าว่าสูบยาก็บ่ได้ ทายากันยุงก็บ่ได้ หรือว่าเปิดไฟแฮงก็บ่ได้ อันนั้นบ่มีผลครับผม ผมลองเฮ็ดคักอยู่ ก็อยากออกมาแนะนำอ้ายๆ มือใหม่ที่ว่าได้ตอกไปแล้วขยับมือ การขยับมือ จุดนี่ก็บ่แม่นว่าสิเอาตามจุดเด้อครับ ที่ว่าผมมัดให้ไปน่ะ หาน้ำหนักมือเจ้าของพร้อมครับ แล้วหาเสียง หมุนหาเสียงที่ว่ามันม่วนน่ะ มันม่วนหูเฮาที่สุดอะ มันสิมีดอกครับ มันสิมีอยู่ นี่ จั่งอันนี้มันม่วน มันม่วนผม นี่ ไอ้ที่ว่าผมมาร์กไว้เนี่ย มันม่วนผมเนี่ย แต่ว่าพี่น้องก็บ่จำเป็นต้องว่าเอาตามจุดครับ ให้หมุนหา หมุนหาตามน้ำหนักมือ กดติดตามผมหน่อยครับ ชื่อช่อง เดี๋ยวไปเม้นไอ้คลิปอื่นนะ น้องสุด พี่น้องสุดรักกัน นั่นแหละ ไปเม้นคลิปอื่นครับ คลิปนี้ ถ้ามันไลฟ์สดเนี่ย คอมเมนต์พวกนี้มันสิบ่ไป มันสิบ่เข้าไปคลิป เดี๋ยวตามให้ครับผม ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพี่ตามให้ <laughs> บ่ยาก นั่นแหละ เข้าไปเม้นไอ้คลิปอื่นครับผม ไอ้ตรงไอ้นี้มันไม่เด้ง เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส นั่นแหละมา หวัดดีทักทายพี่น้องครับผม สิว่าจั่งใดดีอะ เอาคุยเรื่องใดกัน คุยเรื่องใดกันเนี่ย คุยมาเลยครับผม บ่าวดินเนี่ย เดี๋ยวนี้ ตั้งใจเฮ็ดไลฟ์สดคลิปนี้ก็คือว่าอยากให้เห็นการขยับมือซื่อครับ อยากให้เห็นการขยับมือ จังหวะเคาะ จังหวะขยี้ก็น่าจะขยี้ได้ครับ ขยี้ต่ำ บ่แม่นหยังเด้ว่า เป็นห่วงว่าที่ว่าเขาเจ้าซื้อไปแบบนี้นี่ ถ้าเราใช้งานมันบ่ได้ ใช้งานมันบ่เป็นน่ะ จักสิว่าจั่งใดวะ เพราะว่า คือผมหองแต่เริ่มเฮ็ดบุ ผมก็เลยคิดนำ คิดนำว่าซื้อไปแล้ว ราคาแพงๆ แล้วมันเฮ็ดบ่ สั่นบ่ได้ สั่นบ่ได้ แล้วบัดทีนี้ เราต้องพัฒนาตัวเจ้าของขึ้นเรื่อยๆ ครับ สี่คู่นี่ก็สิเอาไปเฮ็ดคลิปก่อนครับผม แจ้งส่งมาแล้วแหละ เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปก่อน เพราะว่าผมก็รอเวลาว่างคือกันครับ อันนี้ก็บ่ว่าง นี่กลับมา มื้อนี้กลับมาจากนัดบ้านขาว 3 ทุ่มครับ มื้อนี้ดึก สวัสดีทักทายครับผม มีหยังถามก็ถามได้เด้อครับผม ผมว่าสิเน้นให้คำแนะนำครับพี่น้อง สิเน้นให้คำแนะนำ คำแนะนำการล่าของเฮานะ การล่าของเรา เพราะว่าไอ้คลิปผมมันเป็นคลิปสายล่า มันก็บ่แม่นเชิงคลิปดอก ก็เป็นเชิงแบบว่าไอ้คล้ายๆ ติดกล้องให้กันเบิ่งนำซื่อๆ นะ ติดกล้องไปว่า เออ เนี่ยผมไปเฮ็ดอันนี้แบบนี้ ไปเฮ็ดอันนี้แบบนี้ ประมาณนั้นนะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นครับ มันบ่แม่นอารมณ์แบบว่าคนต้องมาย่างถือกล้องให้ผมอยู่ตลอดจั่งซี้นะ บ่แม่น บ่แม่น แค่พาออกไปเลาะเล่นครับ ออกไปล่า โอ้ย เนาะ นี่เห็นบ่ จั่งตอกเขาเจ้าเอามาให้แก้ ถ้ามันสั้นๆ จั่งซี้ เฮ็ดได้คือกันครับผม นี่ ว่าแต่อย่าให้มันต่ำกว่า 38 เซนน่ะ อันนั้นได้คือกัน อันนี้ก็แก้ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอ อันนี้ผมก็ต้องแกะออกเลย 38 ถึง 40 อะได้ครับ แต่ว่าถ้ายาวกว่านั้นก็แล้วแต่สูตรครับ แล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรว่าเราสิเฮ็ด พากันกินข้าวกินน้ำบ่ครับนี่ บ่ได้ออกล่า บ่ได้ไปทางไหนกันเลย เรื่องไม้ก็ หมู่อยู่นี่ก็น่าจะมัดได้จักสามสี่คู่นี่มั้ง ผมเตรียมไว้อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์น่ะ นี่ อันนี้ทันได้แต่งนี่ แต่ว่าอันนี้แต่งแล้วนี่พร้อมมัด นี่ อันนี้แต่งแล้วพร้อมมัด หลักๆ แล้วอยากออกมาบอกวิธีสั่น บอกวิธีสั่นตอกที่ว่าเอานำผมไปจั่งซี้นะ เพราะว่าผมบอกอยู่ซุคลิปอยู่ครับว่าการสั่นตอกแต่ละค่ายมันบ่คือกัน จักเป็นจั่งใดบุ ผมพอส่งของไปแล้วเป็นบ่สบายใจ ย้าน คิดย้านว่าพากันสั่นเป็นบ่ พากันเบิ่งหมายหน้างานเป็นบ่ พากันเอาเป็นบ่ จั่งซี้นะ ผมก็เลย ตอบทุกไลน์ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ไลน์เขามาถามก็ตอบ ตอบ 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 ตอบทุกอัน ตอบทุกแชท เพราะว่าจั่งซี้สิพยายามให้คำแนะนำครับว่าเราไปเจอหมายแบบใด เราไปเจอหมายแบบใด หมายที่เขาเจ้าแบบยองคักปานใด หรือว่าหมายที่แบบว่า อาการหนูเป็นจั่งใดนี่นะ ผมสิตอบทุกไลน์เลย เพราะว่าผมเป็นสายลุยหน้างาน ผมรู้จักทุกหมาย ว่ามันทุกอาการครับ ว่ามันทุกอาการแหละ บัดทีนี้ จั่งตอกเขาอ๋อ ราคาเนี่ยเหรอ ราคาบ่น้อยเนี่ยเหรอ ซื้อไปแล้วบัดทีนี้ สั่นบ่เป็นก็ ผมบอกเลยว่าบ่มีประโยชน์ครับ บ่มีประโยชน์ มันก็แค่ไม้ไผ่ครับ แต่ว่าถึงว่าถ้าเราสั่นเป็นปุ๊บเนี่ย หรือว่าเราตั้งใจขยับ ตั้งใจแบบว่าเรียนรู้ ตั้งใจศึกษาจักหน่อย อันนั้นเก่งครับ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราสิซื้อไปแล้วเราสิได้เลย บ่แม่นครับผม เราต้องไปศึกษาและเรียนรู้การล่า การล่ามีหลายๆ อย่างที่เราต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้หลายเลยล่ะ ขยับมือ เห็นบ่ นี่จังหวะเคาะเด้อนี่ นี่จังหวะเคาะครับผม เคาะต่ำ เคาะสูง เคาะกลางก็จังนี้ครับผม จังหวะเคาะ เห็นข้อมือบ่ สิพยายามบอกครับผม การสั่นตอกผมนะ ขยี้ ขยี้ก็หาเสียงที่ว่าเขาขยี้แล้วมันม่วน หรือว่าถ้าจังหวะแบบคันแข้ว คันแข้วแบบว่า เอามันปานนี้ก็ได้ <laughs> ลองเบิ่ง เฮ็ดได้ทุกอย่างเหรอ เฮ็ดได้ทุกอย่างแหละ การล่าของเรา ป๊าด ไลฟ์ เว้ากันคราวเดียวนี่ครึ่งชั่วโมงเหรอ พากันมีหมายเล่นบ่เนี่ยซุมื้อนี่ ให้ถามแหน่ <laughs> หมายในการล่าของเราเนี่ย พากันมีเล่นบ่ ผมว่าหายากเติบอยู่เด้อ เบิดคำสิเว้าแล้วครับผม มื้อนี้อยากออกมาแนะนำไอ้นี่ซื่อๆ ครับ อยากไลฟ์สดแล้วสิให้คำแนะนำกับไอ้นี่นะ กับการเคาะนะ การเคาะนะครับ ให้ไปศึกษา บ่มีคำสิเว้า อิหยัง ถ้าบ่เว้าหยังกันก็ส่ำนี้อะครับผม บ่มีหยังหลายดอก อยากเข้ามาเล่นนำซื่อๆ แต่ว่าก็ตั้งใจก็คือว่าอยากให้มาให้เบิ่งข้อมือ ให้เบิ่งข้อมือ แต่ว่าทีแรกว่าสิเฮ็ดคลิป ว่าสิเฮ็ดคลิปก็ มันคือสั้นโพดจั่งซี้นะ สั้นๆ โพด ก็เลยบ่เฮ็ดดีกว่า <laughs> ไลฟ์สดไปเลยจบง่าย ทีเดียวจบ สี่คู่นี่ก็แจ้งไปแล้วครับอ้าย แจ้งไปเบิดแล้วเด้อ ถ้าบ่มีหยัง ไอ้น้องสุดรักนี่ก็ไปเม้นไอ้คลิปอื่นเด้อ เดี๋ยวอ้ายนำไป โอเค รู้เรื่อง <laughs> แวะเข้ามาเล่นทักทายกันซื่อๆ ครับผม อิหยังนี่ อ่านบ่ออก เอา เจอกันใหม่ครับผม ส่ำนี้แหละ เพราะว่าคลิปนี้คลิปสั้นๆ ครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งสิได้ความรู้นะครับ ในการขยับมือของผม ในการขยับมือ ในการสั่นตอกของผม นี่ เพราะว่าผมก็ของตะรู้ ผมก็ของตะรู้คือกันว่าตลาดขายตอก เอ้า มันมีความต้องการขนาดนั้นน่ะ ผมก็บ่คิดว่าผมสิเฮ็ดขายซ้ำเด้ ผมบ่คิดว่าผมสิเฮ็ดขายเลย แต่บัดนี้ เออ เฮ้ย เฮาก็ไปแข่งขันกับเขาได้นี่หว่า ประมาณนั้นน่ะ จั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นแบบว่าเป็นแรงจูงใจ แรงกระตุ้นว่า เฮาก็ไปลองไปงัดกับค่ายเขาเจ้าเบิ่ง ว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าเจ้าของก็ของแต่เริ่มเฮ็ดคลิป เจ้าของก็ของแต่เริ่มเฮ็ดคลิป บัดทีนี้ก็คนรู้จักก็บ่มี มึงแม่นไผ จั่งซี้นะ ประมาณนั้น แม่นไผ บักนี่แม่นไผ ก็บ่มีผู้ใดรู้จักครับผม เอา ลองใช้เบิ่งครับผม แล้วก็ลองศึกษา ลองเรียนรู้ครับผม ตอกแต่ละค่ายสั่นคนละแบบ คืออย่างผมบอกแหละ <coughs> ตอกแข็งสั่นแบบตอกแข็งครับ ตอกอ่อนสั่นแบบตอกอ่อน หรือว่าตอกสูตรใดก็สั่นแบบสูตรนั้นครับ ต้องไปศึกษาแล้วก็พยายามถามไอ้ที่คนที่ขายตอกให้เราว่ามันสั่นแบบใด หรือว่าสั่นจั่งใด ถ้าเป็นมือใหม่นี่ เอาความสบายใจของผมเลยนี่ ผมไปสั่นให้เบิ่งเลย สั่นให้เบิ่งแล้วก็ต้องศึกษาและเรียนรู้พร้อมเด้ออ้าย บ่แม่นธรรมดาครับผม บ่แม่นธรรมดา การลาก มันสิพลิกแพลงครับ พลิกแพลงอยู่ตลอดเวลา เอา เจอกันใหม่ครับผม ส่ำนี้แหละ หวัดดี 23 คนครับผม สวัสดีครับ แวะเข้ามาแนะนำ แวะเข้ามาเล่นนำซื่อๆ ครับผม